สื่อทั่วโลกอย่างขยี้ตีข่าวลิซ่าอย่างหนักหน่วงค่ะ สร้างเรื่องที่โคเชลล่าแบบนี้ ยกให้ลิซ่ากับประโยคเด็ดค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวบริงทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตข่าวกับเทศกาลดนตรีโคเชลล่ากันสักนิดนึงค่ะ สมาชิกก็เปิดตัวแสดงอย่างเต็มที่นะคะ สุดมันสุดเหวี่ยง สมกับมาตรฐานขั้นสุดอยู่แล้วนะคะ ต่างก็มีศิลปินนักร้องมากมายนะคะ ก็มาขึ้นแสดงที่เวทีนี้ แล้วก็ยังมีเหล่าคนดังค่ะมารับชม สื่อทั่วโลกต่างก็ลงข่าวนะคะ ทั้งกลุ่มและเดี่ยวค่ะ รวมถึงการแสดงโซโล่ของแต่ละสมาชิกนะคะ เรื่องนี้ถึงขั้นออกข่าวทีวีใหญ่ที่สุดของประเทศอิตาลีนะคะ ก็ออกข่าวทีวีค่ะยกย่องเกิร์ลกรุ๊ปแบล็คพิงค์สำหรับการแสดงสดที่โคเชล่านั่นเองละค่ะ ก็สื่อต่างๆ เว็บไซต์นิตยสารเว็บเพจต่างๆนะคะ ต่างก็ลงข่าวกันหนักหน่วงจริงๆค่ะ หลังจากที่ได้ขึ้นเวทีนี้นะคะ BLACKPINK ก็ขึ้นสู่อันดับที่ 43 บนชาร์ต Spotify Global Chart Artist หลังจากที่ขึ้นเวทีนี้ในทันทีค่ะ เอาละค่ะทุกคน ถ้าอ่านพาดหัวข่าวแต่ละข่าวนะคะ คงจะนานมากๆ ก็อยู่บนหน้าจอค่ะ ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยค่ะ คือบาบราเยอะมากๆเลยละค่ะ และสื่อนี้นะคะบอกว่าในบรรดาการแสดงโซโล่ของแต่ละสมาชิก BLACKPINK แรปเปอร์ลิซ่าแสดงเพลง Money นักเต้นที่แข็งแรงและมีชีวิตชีวามากที่สุด และสุดท้ายค่ะสื่อนี้ก็บอกว่า สมาชิกทั้ง 4 คนมีการแสดงที่เปล่งประกายในแต่ละอัลบั้มของตนเอง แม้ว่าการแสดงที่น่าประทับใจมากที่สุดคือโซโล่แดนซ์จากลิซ่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ทางสื่อทั่วโลกต่างก็ลงข่าวอวยข่าวหนักมากจริงๆค่ะ เช่นเคยค่ะ ทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ